ทุกคนมีหัวใจ ทุกคนมีไฟ
บริษัทเฟสมีเดียจำกัด ร่วมกับ
คนฝัน
ผลิตภัณฑ์พันท้ายนรสิงห์
อยากเป็นดาว
ผลิตภัณฑ์ตราง่วนศูนย์
จงก้าวไป
ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่
มุ่งมั่น
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สักวันความฝัน
High Flyer บินสูง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ High Flyer นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแขก วี ไอ พี ในวงการต่างๆ ค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของค่าครองชีพนะคะ ท่ามกลางหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน แต่ว่าราคาสินค้าก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ แนวทางในการแก้ปัญหาสินค้าราคาแพง การจัดการการรับมือจะทำอย่างไร และรวมถึงพวกเราจะปรับตัวอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันค่ะ
ช่วง Bird's Eye View กลยุทธ์ วี ไอ พี สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ Starwell เรื่องราวของราคาสินค้าอุปโภคบริโภค เป็นหน้าที่ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ที่มีบทบาทหลักในการกำกับดูแลราคาสินค้าไม่ให้สูงจนเกินไป และเป็นไปตามกลไกของตลาด เพื่อเป็นที่พึงพอใจของผู้บริโภค ผู้ผลิตและผู้ขาย และผู้ที่เป็นกำลังหลักคอยดูแลราคาสินค้าเหล่านี้ของกระทรวงพาณิชย์ ก็เป็นหญิงแกร่งของกรมการค้าภายใน คุณวิบูลย์ลักษณ์ ร่วมรัก อธิบดีกรมการค้าภายใน
เข้าสู่ช่วง Bird's Eye View กลยุทธ์ วี ไอ พี ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรา เรื่องการค้าขายสินค้าต่างๆนะคะ ควบคุมราคาให้ไม่แพงจนเกินไปอยู่ได้อย่างสบายนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมาให้ความกระจ่างในเรื่องของนโยบายว่าจะมีแนวทางในการจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร คือคุณวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะ สวัสดีค่ะท่านอธิบด
สวัสดีค่ะ
ี เริ่มต้นก่อนเลยขอถามเกี่ยวกับภารกิจรวมๆภารกิจทั่วไปของกรมก่อนนะคะว่ามีอะไรยังไงบ้างที่เน้นค่ะ
ค่ะ ก็หลักๆแล้วนะคะกรมค้าภายในต้องดูแลเริ่มต้นจากเกษตรกรก่อนนะคะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ที่สูงขึ้น
ค่ะ
ดูแลประชาชนผู้บริโภคให้มีสินค้าที่เพียงพอราคาที่น่าพอใจไม่สูงไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ
ค่ะ
ดูแลผู้ประกอบการด้วยนะคะว่าจะทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถอยู่ได้นะคะแล้วก็ผลิตสินค้าให้กับเราได้อย่างต่อเนื่องดูแลผู้ประกอบการในส่วนของจะทำอย่างไรให้เขาอยู่ในเวทีการแข่งขันในการค้าทั้งในประเทศการค้าโลกได้อย่างเป็นธรรม
ค่ะ
สามอย่างลองคิดดูว่าทั้งสามอย่างแต่ละท่านแต่ละส่วนเนี่ยจะมีความต้องการที่แตกต่างกัน
เรียกได้ว่านี่ก็จริงๆแล้วเป็นงานยากของทางกรมการค้าภายในมาโดยตลอดอยู่แล้วที่จะต้องบริหารให้
ใช่ค่ะ
สามฝ่ายสมดุลกัน
ค่ะ
แล้วเรื่องของสินค้าราคาแพงอย่างตอนนี้คนก็บ่นโอ้ของแพงจังค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้นซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องที่เราก็ประสบพบเจอกันเป็นระยะระยะอยู่แล้ว
ค่ะก็ต้องเรียนว่าถามว่าเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาแล้วราคาสินค้าสูงขึ้นมากหรือไม่นะคะก็ขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะ
อือฮึ
สอง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ของประชาชนที่มีการปรับรายได้เงินเดือนหรือว่าค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาจากเมื่อต้นปีนะคะก็จะเห็นว่าสัดส่วนของรายได้น่าจะสูงมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
สัดส่วนของราคาสินค้าที่สูงขึ้นหน้าที่ของกรมค้าภายในก็คือดูว่าจะทำอย่างไรที่ให้ราคาสินค้าที่จำเป็นต่อการบริโภคนะคะในชีวิตประจำวันของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนผู้มีผู้บริโภคที่มีรายได้น้อยจะเป็นกลุ่มที่กรมค้าภายในต้องเข้ามาดูแล
ค่ะ
แต่สำหรับสินค้าที่จำเป็นอย่างเช่นพวกอาหารหมูไก่ไข่นะคะข้าวสินค้าที่ใช้ประจำวันอย่างเช่นยาสีฟันสบู่แชมพูอันนี้จะเป็นกลุ่มสินค้าที่กรมค้าภายในเข้ามาดูแลนะคะก็จะมีการ กำหนดตั้งแต่กลุ่มสินค้าที่ว่าจะขึ้นราคาต้องมาขอคุยกันหน่อยนะคะก่อนว่าสมเหตุสมผลไหมถ้าขึ้นแล้วจะกระทบกับผู้บริโภคหรือไม่นะคะ
ค่ะ อืม
สำหรับสินค้าเกษตรเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล
ค่ะ
นะคะถ้าฤดูไหนที่ แล้งจะเห็นเลยว่าถ้าฤดูแล้งเราต้องเตรียมแล้ววันนี้มะนาวราคาเท่าไหร่
อืม
นะคะสูงสุดเท่าไหร่ปีที่ผ่านมาเคยสูงกว่านี้หรือน้อยกว่านี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็จะต้องดูนะคะช่วงเทศกาล
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเข้ามาถึงข้างหน้าอย่างช่วงที่จะถึงในเดือนหน้าคือสารทจีน
ค่ะ
สารทจีนจะต้องใช้สินค้าอะไรบ้างหมูไก่ไข่
แพงอีก
หมูนี่เริ่มนำในสัปดาห์นี้ขึ้นมาสองบาทสามบาทแล้วมันขึ้นจริงเพราะอะไรนะคะต้องอธิบายให้กับประชาชนได้เข้าใจว่ามันขึ้นจริงเพราะว่าต้นต้นน้ำคือหน้าฟาร์มราคาสูงขึ้นเพราะว่าหมูในช่วงที่ผ่านมามีการเจริญเติบโตที่ให้เนื้อน้อยน้อยกว่าปกติผู้เลี้ยงเขาก็เลยต้องขายในปกติเขาจะขายที่ตัวหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลนะคะต้นทุนก็เลี้ยงหนึ่งตัวเท่ากันแต่มันจะไม่ได้สูงขึ้นตลอดแบบนี้มันจะสูงขึ้นแล้วก็ลดลงตามตามลำดับอีกเหมือนกันจะสูงขึ้นหลังจากเทศกาลพอหมดเทศกาลแล้วคนก็จะไม่บริโภคหรือไม่ใช้มากราคาก็จะร่วงลง
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
จะร่วงลงก็กรมค้าภายในก็ต้องเข้ามาดูแล้วร่วงมากไปเปล่าเกษตรกรเดือดร้อนไหมอ่าก็จะต้องเข้ามาช่วยดูแลในส่วนนี้อีก
เดี๋ยวเกษตรกรลำบากอีก ค่ะ อ่ะอย่างช่วงนี้ล่ะคะช่วงหน้าฝนและแล้วก็อาจจะมีบางพื้นที่เสี่ยงจะน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ทางกรมต้องเตรียมรองรับรับมืออะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อก็ อย่างที่เรียนย้ำนะคะว่าสินค้าจำเป็นต้องมีเพียงพอด้วยนะคะนอกจากราคาแล้วต้องมีเพียงพอด้วยอย่างช่วงของน้ำท่วมเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีสินค้าแต่ว่าการคมนาคมขนส่งจะเป็นปัญหากรมค้าภายในต้องเข้าไปช่วยในเรื่องของการจัดรถนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มี ธงฟ้าโมบายเข้าไปช่วยส่งเข้าไปช่วยในจุดที่ ร้านค้าปกติไม่สามารถนำสินค้าไปได้เราก็จะมีรถที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ลุยน้ำแล้วก็ไปส่งร้านค้า
ค่ะ
เราจะมีร้านอาหารที่เราเรียกว่าร้านอาหารธงฟ้าอยู่นะคะ ห้าพัน กว่าร้านทั่วประเทศนะคะสำหรับในกรุงเทพและปริมณฑลก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
ห้า ห้าร้อยกว่าร้านค้าก็มีการสำรวจว่า ถ้าเราสามารถที่จะส่งข้าวสารราคาของธงฟ้าซึ่งถุงละเจ็ดสิบบาทนะคะถ้าราคาในท้องตลาดก็จะประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะส่งให้แล้วจะช่วยเราลดราคาให้กับผู้บริโภคได้ไหม
ค่ะ
ซึ่งราคาของอาหารธงฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบบาท
อืม
ต่อหนึ่งจานถึงสามสิบห้าบาทต่อหนึ่งจาน
อันนี้คือร้านค้าทั่วไปเลยเราจะได้พบ
ได้ ร้านค้าธงฟ้าที่ ห้าพัน กว่าร้าน
ค่ะ
นะคะที่เป็นสมาชิกธงฟ้าของกรมค้าภายในนะคะแต่ว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแม่บ้านนะคะก็จะมีโครงการที่เราเรียกว่าร้านถูกใจนะคะที่แต่เดิมนั้นเนี่ยเคยกระจายอยู่ในชุมชนต่างๆตอนนี้ลดขนาดลงมาก็จะมีสินค้าที่จำเป็นก็คือข้าวนะคะสามารถที่จะไปรับที่จุดกระจายสินค้าได้
ค่ะ อืม
ตอนนี้กำลังพยายามที่จะดูแล้วสามารถขยายเป็นสินค้าจำเป็นอื่นๆได้อีกหรือไม่อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าโครงการที่ช่วยในเรื่องของค่าครองชีพ
อย่างที่ท่านบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบแล้วกับปีที่แล้วค่าครองชีพไม่ได้ขึ้นมาสูงมากเพราะว่าเทียบกับรายได้ก็เพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันหนี้ก็เพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าคะหนี้ครัวเรือน
ค่ะ ใช่ นี่ครัวเรือนต้องเรียนว่า มันทำให้ความเป็นอยู่ของ ประชาชนหรือว่าผู้บริโภค มีระดับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสะดวกสบายขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะหนี้สินที่เกิดขึ้นจากส่วนนั้นไม่ใช่เป็นเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของเขาสูงขึ้นแต่อาจจะเป็นสิ่งที่เขาอยากมีความ สุขมีความสะดวกสบายเท่ากับ
คนอื่นๆ
ประชาชนหรือว่าผู้มีรายได้ระดับสูงขึ้นมาหน่อยด้วย
ค่ะ ปิดท้ายช่วงนี้นะคะ คือทางกรมเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่จะประชาสัมพันธ์กับประชาชนบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็จะมีเรื่องหมูไก่ไข่ละค่ะที่เราก็จะขอความร่วมมือกับตลาดแล้วก็ร้านห้างสรรพสินค้าแต่ส่วนสำคัญที่จะมีงานใหญ่มหกรรมข้าวไทยปลอดภัยไร้สารพิษ
อืม
ประมาณนี้เพราะว่าเรื่องของข้าวที่มีสารตกค้างจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะหลายคนกังวล
กรมค้าภายในเนี่ยถามว่าเป็นหน่วยที่ดูแลในเรื่องของสารตกค้างหรือไม่ไม่ใช่แต่ว่าเมื่อไหร่ที่พูดถึงข้าวแล้วก็ข้าวถุงที่ตรงถึงผู้บริโภคแล้วกรมค้าภายในก็ต้องเข้ามาเป็น เอ่อเรียกว่า แกนกลางนะคะในการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนว่าข้าวของไทยเป็นข้าวที่มีคุณภาพปลอดภัยไร้สารพิษ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ คุณผู้ชมช่วงหน้าค่ะ เราจะมาติดตามรับฟังแนวคิดในการดำเนินชีวิตรวมถึงข้อคิดในการทำงานของท่านอธิบดีด้วยค่ะ
ติดดินสนับสนุนโดย
แต่เมื่อกลับมาอยู่
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่
เข้าสู่ช่วง Landing คุยติดดินนะคะ ช่วงที่แล้วคุยกับท่านอธิบดีถึงเรื่องแนวทางภารกิจของกรม คราวนี้มาพูดถึงเรื่องราวส่วนตัวกันบ้าง เริ่มต้นที่ข้อคิดเกี่ยวกับการทำงานก่อนแล้วกันค่ะ ที่ผ่านมาโอ้ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเก่ง แล้วก็น่าจะทำงานเยอะมากเลยเนี่ยนะคะ มีข้อคิดหลักยึดยังไงบ้างคะ
จริงๆมันจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะคะ
ค่ะ
ถ้าสมัยก่อนที่เราทำงานใน เวทีของการเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะข้อคิดอีกข้อคิดหนึ่งว่า มันต้องมองไกลมองยาวนะคะแล้วก็มองกว้าง
ค่ะ
แต่เมื่อกลับมาอยู่ที่กรมค้าภายในติดดินอย่างที่บอกเลยติดดินจริงๆนะคะ
ค่ะ
ต้องดูปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันจริงๆนะคะประเด็นปัญหาให้แก้ไขในวันนี้ทุกวันนะคะถึงแม้ว่าเราจะวางแผนอย่างไรก็ตามเนี่ยในที่สุดปัญหาเฉพาะหน้าที่ปัจจุบันเกิดขึ้นจะเป็นปัจจุบันเพราะฉะนั้นก็ดูคนรอบข้างนะคะต้องเรียนว่าข้าราชการกรมค้าภายใน
อืม ค่ะ
เป็นข้าราชการที่ทำงานหนัก
ค่ะ
แล้วไม่ไม่ได้พูดไม่ได้พูดจากับใครเลยเพราะว่าวันๆเนี่ยอยู่กับการแก้ไขปัญหาให้กับปากท้องประชาชน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องดูแลเขา ไม่เหมือนกับกรมอื่นๆที่เคยอยู่มาต้องเรียนว่าอยู่มาสามสี่กรมในกระทรวงพาณิชย์แล้วมีความที่แตกต่างกันอย่างอย่างมากนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นที่ทำงานทำอยู่ที่กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศแล้วก็ไปอยู่กรมทรัพย์สินทางปัญญาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะในเรื่องของ
ค่ะ
การสร้างสรรค์ต่างๆไปอยู่ที่กรมค้าต่างประเทศนะคะเป็น regulator นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงก็มองภาพกว้างหรืออยู่ที่เจนีวาสมัยก่อนนี้ก็จะเป็นอะไรที่อยู่ในเวทีระหว่างประเทศมามากๆ
อย่างนี้ท่านอธิบดีงานหนักมากเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยหรือเปล่าคะ
แต่ก่อนก็พอมีนะคะตอนมาอยู่กรมค้าภายในมันก็เหลือน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่า อย่างที่เรียนคือเรามีต่างจังหวัดด้วยก็ต้องออกพื้นที่ด้วยนะคะแล้วเราดูแลรับผิดชอบสินค้าเกษตรสามตัวหลักนะคะเรื่อง
ค่ะ
โครงการจำนำข้าว เรื่องของมันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพดที่เราต้องออกไปดูแลเรื่องของผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลด้วย
แล้วอย่างไปทานอาหารนอกบ้านนี่ไปทานอาหารแนวไหนคะ
ก็ บ้านพี่อยู่มหาชัย
อืม
นะคะ สมัยก่อนเราจะกลับ
อาหารทะเลเหรอคะ
จะกลับมหาชัยทุกทุกสัปดาห์ต้องพาไปคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้คุณพ่อเพิ่งเสียเอ่อก็เหลือคุณแม่ก็พาไปทานอาหารทะเลแถวๆนี้ไล่ไปเรื่อยๆเอามีร้านใหม่ไหมลงลงที่ไหนบ้างนะคะแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อแล้วแต่ที่เราไปกับใครนะ
ทิ้งท้ายหลักคิดในการดำเนินชีวิตสักนิดหนึ่งค่ะว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรบ้างคะ
ก็เอ่อเป็นข้าราชการก่อนนะคะแล้วก็ต้องเรียนว่าอยู่ในครอบครัวที่ ได้รับการอบรมบ่มนิสัยและสั่งสอนมาตลอดเวลาในเรื่องของการ ทำงานเป็นข้าราชการที่ดี
ค่ะ
ซื่อสัตย์สุจริตทำงานเพื่อประเทศชาติ
ค่ะวันนี้ก็ครบถ้วนนะคะทั้งเรื่องของแนวคิดในการดำเนินชีวิตในการทำงานรวมถึงภารกิจต่างๆวิธีการแก้ปัญหาของกรมการค้าภายในด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณวิบูลย์ลักษณ์นะคะ